อยู่ใน
แม่ไม่กล้าคาดหวังค่ะ
รางวัล
เราจะได้เหรอ เราเล่นดีขนาดนั้นเหรอ คนชอบขนาดนั้นเหรอ อะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนพลิกแบบโดยที่เราไม่คาดฝันน่ะ
ชีวิตตอนนั้น
มันไม่ใช่แค่มรสุมนะ แม่ว่าเฮอริเคนมากกว่าหรือเปล่า ก็จุดที่รู้ๆกันได้แหละค่ะ แต่คือจุดนั้นเลยแบบเป็นจุดที่ทำให้ตัวเองแบบโอ้โห ความรู้สึกมันดาวมาก ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ใครจะพูดอะไรยังไง จริงๆเราไม่ได้มีหนี้แบบโอ้โห เป็น10 ล้าน 20 ล้าน 100 ล้านไม่ใช่เลย
วิมานหนาม100 ล้านแล้วเป็นไงบ้าง
ค่ะ กว่าแล้วค่ะ 300 ล้านแล้วค่ะ
อู้ อู้ เป็นไงบ้างคะเหมือนได้กลับมารันวงการอีกครั้ง
ดีใจค่ะ ดีใจที่ทางบริษัท GDS ให้โอกาสแม่
อืม
ดีใจมากมาก
พอเป็นเรื่องแรกที่กลับมาในรอบ20หรือว่า40 คะ
โอ้ 40 ปีค่ะ
40 ปี
40 ปี
ก็เปรี้ยงปร้างเลยรู้สึกยังไงบ้าง
จริงแม่ออกมา2เรื่องแล้วฉาย ก็มีแดนสาบ แล้วก็ตามมาด้วยวิมานหนามค่ะ
อืม แต่วิมานก็คือวิมานหนามก็คือประสบความสำเร็จเลย
ก็ประมาณนั้นมั้งคะ
อย่างแม่คิดไว้ไหมว่าตอนที่แสดงแบบมันจะ พุ่งขนาดนี้เออกระแสจะดีขนาดนี้
สำหรับตัวแม่เนี่ย สำหรับตัวแม่นะ แม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรื่องเนี่ยดีอยู่แล้ว แต่ตัวแม่เนี่ย
อืม
แม่ไม่คิดว่าการกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งของแม่เนี่ย แล้วโดยเฉพาะในเรื่องวิมานหนามเนี่ย กระแสจะแรงได้ขนาดนี้ คือแม่ก็ดีใจเนาะ คือดีใจมาก
แต่หลายคนหลายคนก็คือรอให้แม่หวนคืนวงการเหมือนกันนะแฟนๆอ่ะเออ
เหรอคะ ขอบคุณค่ะ
พอได้เห็นภาพแม่หรือว่า หรือได้เข้าไปดูหนังอะไรอย่างเงี้ยก็บอกคิดถึงในที่สุดแม่ก็กลับมาแล้วรอคอย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากที่ยังรักแล้วก็ห่วงใยกันเนาะ
เออ อย่างในตอนนี้มีงานติดต่อเข้ามาเยอะบ้างไหม
ก็มีค่ะ ก็มี เช่น ไปออกรายการ แล้วก็มีหนังติดต่อมาอีกค่ะ
อืมตอนนี้ก็คืองาน
2-3 เรื่อง
แม่แม่มีความคาดหวังไหมว่าแบบชื่อเราจะต้องไปอยู่ใน
แม่ไม่กล้าคาดหวังค่ะ
รางวัล
แต่ว่าเท่าที่แม่ฟังเนี่ย แม่ก็ดีใจนะ แม่ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้น เพราะว่าแม่ไม่เคยได้เลย แล้วก็ไม่คิดว่า เราจะได้เหรอเราเล่นดีขนาดนั้นเหรอคนชอบขนาดนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยคือแม่ไม่กล้าคาดหวังแม่ไม่กล้าคิดอะไรแบบ สูงเกินไปอะค่ะ
แต่แฟนๆหลายคนก็พอได้เข้าไปดูแล้วก็คือแบบ เล่นถึง
ใช่ ก็เดี๋ยวนี้เดินไปไหนก็แม่แสงแม่แสง
เออเออ
แม่แสงอย่างเดียวเลยนะ
เออ
เออแม่ก็ ไปดูมาแน่ๆเลยก็บอกดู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 ชอบแม่แสงอะไรอย่างเงี้ยเออตลก
เออ เออ เราก็ดีใจที่แฟนๆ
ใช่
อินกับ character
ใช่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 
เอออย่างการได้ร่วมงาน ขอกับ GDH อย่างเงี้ยมันทำให้แบบชีวิตแม่เปลี่ยนไปเลยไหมเพราะจากเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
ก็เปลี่ยนค่ะมันปูมาจากทางตั้งแต่เนรมิตฟิล์มที่แม่เล่นกลับมาเล่นเรื่องแรกเลยนะคะประเดิมเรื่องแรกเรื่องแดนสาบแล้วก็มาวิมานหนาม
ค่ะ
ต่อที่ GDH เนี่ยแบบว่า มันทำให้ชีวิตแม่ดีขึ้น ดีขึ้นมาเลยอ่ะมันเหมือนพลิกแบบโดยที่เราไม่คาดฝันน่ะ
ใช้คำว่าแบบ เหมือนแบบมาต่อชีวิตให้แม่ได้เลยไหม
ได้
เพราะก่อนหน้านี้แม่ก็ไอ้นี่เนาะชีวิตก็มรสุมเหมือนกันใช่ไหมคะ
มากค่ะมากมาก
เออเป็นยังไงบ้างช่วงชีวิตตอนนั้น
มันไม่ใช่แค่มรสุมนะแม่ว่าเฮอริเคนมากกว่าหรือเปล่าเฮอริเคนนี่หนักกว่ามรสุมไหม
อืม เออหนัก
นะ เออ มัน ไม่เป็นไรมันก็ผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปแล้วล่ะค่ะ
ค่ะ
อือฮึ
อย่างตอนนั้นการใช้ชีวิตแต่ละวันมันยากขนาดไหนบ้างคะ พอย้อนกลับไป
ยากอะยากเราก็ต้องอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่ง
อืม
ตั้งจิตตั้งใจตั้งตัวของเราทุกอย่าง
อืม
อือฮึ
ตอนนั้น มี จุดไหนที่แบบรู้สึกว่ามันถึงชีวิตแบบจุดพีคแล้วบ้างอะคะที่แม่
โอ้โห ก็จุดที่รู้ๆกันได้แหละค่ะแต่คือจุดนั้นเลยแบบ เป็นจุดที่ทำให้ตัวเองแบบโอ้โหความรู้สึกมันดาวมาก
อย่างตอนนั้นมีคนแบบยื่นมือหรือเข้ามาช่วยอะไรบ้างไหมคะแม่
ก็มีบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากมายอะไรส่วนใหญ่ก็เป็นคนที่ใกล้ชิดสนิทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมตอนนั้นขออนุญาตถามตอนนั้นแม่แบบเอาเงินที่ไหนใช้ชีวิตบ้างอะ
ลูกสาวให้ค่ะ
อืม
ลูกสาว
ลูกสาวก็มีลูกสาวคอยดูแลอยู่
ใช่ค่ะก็น้องของพี่อ๊อฟ
อืม
อือฮึ
อย่างคำแบบคอรหาก่อนหน้านี้ที่แบบคนก็ว่ากันเนาะแม่ขอโทษนะแบบชีวิตแบบตกอับอะไรอย่างนี้แม่รู้สึกยังไงบ้างคือ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะใครจะพูดอะไรยังไงคือแม่เป็นคน
อืม
ฟังแล้วก็ผ่านผ่านหูคือ
ก็ไม่
ปล่อย
เราไม่เอาอันนั้นมาแบบใส่ใจใช่ไหมคะแม่
สนใจ
ไม่ออกไปข้างนอกแม่ก็ทำตัวของแม่ปกติ แม่จะไม่เก็บไอ้สิ่งเหล่าที่เขาพูดหรืออะไรเนี่ย
ไม่ดีมาคิดใช่ไหมคะแม่
มาคิดมันจะทำให้แม่ บั่นทอนจิตใจของแม่เปล่า
แต่ลึกๆแม่แบบมีความเสียใจกับ ชีวิตตอนนั้นไหมแบบมันยากมากเนาะกว่าจะผ่านมาได้เออ
มาก มากค่ะ เป็นคนอื่นเขาฆ่าตัวตายไปแล้วล่ะแม่บอกเลย
แล้วแม่เอาชนะแบบเรื่องราวตรงนั้นมาได้ยังไงอะคะแม่
แม่เป็นคนให้กำลังใจตัวเอง
อืม
ดีที่สุด ต้องลุกขึ้นมาสู้ให้ได้ แล้วเราก็สู้ได้จริงๆ
แล้วตอนนี้ชีวิตเปลี่ยนไปยังแบบชีวิตดีขึ้นเลยไหมคะ
ดีขึ้นเลยไหมคะแม่
ดีขึ้น
อืม
แฮปปี้ขึ้น
เออ
สดใส
เออ
แต่เวลาแม่ออกไปข้างนอกเนี่ย แม่จะหัวเราะนะ
อืม
แม่จะให้คนหัวเราะแม่จะไม่ไปทำท่าซึมเศร้าอะไรเงี้ยแม่ คือแม่เป็นคนหน้าเป็นไง
อืม
ตั้งแต่เด็กไง คุยสนุกสนานอำคนนี้ทีแย่คนนี้ที
อืม
กลับบ้านจะทุกข์ไงเขาเรื่องของเรา
อืม
อย่าไปให้คนอื่นเห็น แม่ก็ไม่ใช่คนอายุน้อยๆ70แล้ว
อืม
นะคะ ก็เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุดอะ คือพยายามอย่าให้เป็นอะไร
ค่ะ
แม่ตั้งจิตปฏิญาณว่า ขอให้แม่ ในช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ย สู้ได้ตลอดรอดฝั่ง แม่จะได้หมดหนี้ หนี้มันไม่เยอะแต่ว่าบางทีเราไม่มีมันก็คือไม่มีถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย เราควรขวายได้ เราขวนขวายได้เราต่อสู้ได้ ถูกไหมเราไม่ต้องมามีเงินมากมายหรือว่า อะไรแบบความเป็นอยู่อะไรเลอเลิศอะไรไม่จำเป็นละ อยู่ไงก็ได้
ให้
กินไงก็ได้
เรามีความสุข
ให้เรามีความสุข แล้วทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยเราก็มีความสุขถูกปะ
แม่ขออนุญาตถามอีกนิดนึงเหมือนเรื่องหนี้ตอนนี้ก็คือเบา
ร่างกายแข็งแรง
เคลียร์
ลง
เบาค่ะเบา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 
ดีขึ้นเลย อืม
เบาคือ เราจริงๆเราไม่ได้มีหนี้แบบโอ้โห
มากมายอะไรมากมาย
เป็น 10 ล้าน20ล้าน100ล้านไม่ใช่เลยมันไม่ใช่เลย
ตอนนี้ก็ค่อยๆเคลียร์
ค่อยๆเคลียร์ไป
แม่ก็ใครน้อยหน่อยเราก็เคลียร์ไปให้มันจบๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วมันเอาที่แม่พูดมันไม่ได้มากมายอะไรหรอกค่ะ แต่ก็บางทีข่าวออกมามันก็ฟังดูน่ากลัวเนาะแต่แบบก็ไม่เป็นไรหรอกก็อย่างที่แม่พูดนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็หมดเพราะเรามีเจตนาที่ดี
เราก็ไหวเคลียร์ไหว
ไหวค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
แต่อาจจะไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ถูกไหมเพราะเราเพิ่งเริ่ม อือฮึ
ขออนุญาตถามถึงแฟนๆก็มีเห็นแม่ผ่านโซเชียลเนาะเวลาไปออกงานเนี้ยเขาก็บอกว่า เห็นแววตาแม่แล้วแล้วนึกถึงพี่ออฟอะไรอย่างเงี้ยื
อ มอืม
แฟนๆก็คิดถึงพี่ออฟ
ค่ะ
เป็นไงบ้างแม่
ขอบคุณค่ะ ก็เขาคนรักคนชอบอะเนาะก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะคิดถึงอือฮึ
แฟนๆก็ยังนึกถึงพี่ออฟอยู่ตลอด
ใช่ค่ะขอบคุณมากขอบคุณมากที่แฟนๆแบบว่า รักเขาชอบเขาเราก็ภูมิใจเนาะเราเป็นแม่
ในวันที่แม่แบบกลับมามีชีวิตที่สดใสอีกครั้งแล้วแบบลูกชายมองอยู่แม่
ไม่อยากบอกอะไรลูกชาย
อยากจะบอกอะไรเขา
ก็เคยบอกเขาไปแล้วบอกว่าเออนะแม่ดาได้มีโอกาสได้กลับมา อยู่ในวงการนี้อีกได้กลับมาเล่นหนังแล้วนะ ไม่ต้องห่วงแม่นะอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top Dara กันด้วยนะคะ